แก้ง่วงนำกันพี่น้อง ปลากับพ่ออาทิตย์มื้อนี้ครับ มาน้ำลายแตกนำกันครับเนี่ย โอ้ บักเวอร์พี่น้องเวอร์ ว้าย ส่วงบ่บานพี่น้องเอ้ย แก่อยากนอนยังดีพี่น้อง นี่นะพี่น้องบักเวอร์ ภาษากลางเขาเอิ้นมึงเนี่ย ส้มอยู่เหรอ
ส้ม ส้มเซ็งเลย
ส้มเซ็งหรือส้มหยังเนี่ยพี่น้อง เจ้าบ้านเอิ้นบักเวอร์นะครับเนี่ย อยู่นี่เขาเอิ้นบักส้มเหมือนกันแหละ <laughs> เจ้าบ้านผมเอิ้นบักเวอร์ หากินนำข้างๆ บ้านนี่พี่น้อง แก้ง่วงแก้หยังครับ มา ว้าย ส่วงเลยพี่น้องเอ้ย ไป เยอะครับ